เงิน1,000 1,000หรือพันกว่าบาทเนี่ยเรามีนาฬิกาให้เล่นเยอะแยะสำหรับนาฬิกาดีๆคนที่เล่นนาฬิกา ถ้าเรารู้จักเล่นเนี่ย มันสนุก มันไม่จำเป็นจะต้องเล่นแพงมากๆอย่างเงี้ยเรือนหนึ่งเมื่อก่อน ซื้อมา 1,000 กว่าบาท รู้สึกจะ1,200มั้ง นาฬิกาพวกนี้เป็นนาฬิกาที่ดีมากนะครับซิติเซนสมัยก่อน นาฬิกาเก่า นาฬิกาพวกนี้นี่ไม่จำเป็นต้องใช้งบ ที่มันแพง เรา มีของให้เราสะสมให้เราเล่นมีเยอะ อีกเยอะ เห็นไหม นาฬิกาพวกนี้ เนี่ยพอที่หยิบออกมา ไขลานหยิบออกมาเดิน มันอยู่นานนาฬิกาพวกนี้เป็นนาฬิกาดีนะครับโอลิส เนี่ย พวกนี้ซื้อเต็มที่ก็ 1,000 1,500เมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ทราบแต่รู้แต่ว่าไม่มีเรือนไหนขาดทุน นาฬิกาของเรา เดินทุกเรือนและเป็นนาฬิกาดีด้วยดีทุกเรือน เคยแต่ดูนาฬิกาแพงๆเรามาดูนาฬิกาที่มันดีๆแล้วก็ไม่แพง เห็นไหม ของดีๆถูกๆ เอามาให้ดูทีละเรือนทีละเรือนเนี่ย เพื่อนๆถ้าไม่แนวทางคนที่ว่างบน้อยถ้าไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร ไม่รู้จะเล่นนาฬิกาแบบไหนเนี่ยเป็นแนวทางการเล่น ดีมากๆวงเงิน 1,000 ขึ้นลง แต่เดี๋ยวนี้น่าจะของมันน่าจะน้อยลดน้อยลงไปแล้วเมื่อก่อนเยอะแยะมาก800 700นาฬิกาสำหรับ คนที่รักนาฬิกา เนี่ยอย่างเรือนนี้ตอนนั้นเมื่อก่อนซื้อมา น่าจะ1,200 1,200หรือ 1,300เนี่ย เห็นไหมโอลิสทั้งนั้นเลย นาฬิกามีสภาพดีนะ สวยๆ แล้วคนบอกว่าทำไมนาฬิกาต้องมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนถึงจะเล่นได้ มีเงินหลัก ตัวนี้ นาฬิกาตัวนี้เป็นนาฬิกาสมัยก่อน คุณพ่อซื้อให้ในราคา400นาฬิกานี้ซื้อให้เมื่อประมาณ เรือนนี้น่าจะมีประมาณ40 กว่าปีแล้วครับ ซื้อที่เยาวราช ของใหม่เลย400 บาท เรือนนี้ยังเก็บไว้อยู่นะ ในของดีๆ <laughs> นาฬิกา ของสวยๆของดีๆ เห็นไหม มีเรือนไหนที่ไม่สวยสวยทุกเรือนครับ หยิบมา ไขลาน หยิบมาให้เครื่องเดิน เพราะว่าบางทีไม่ได้ใช้ถูก นาฬิกาพวกนี้เนี่ยผมใส่ลุยบางทีผมไปอยู่ ไปเมืองนอกไปอะไรนี่ใส่ไปดีมากนาฬิกาพวกนี้ เราไม่ต้องไปเสียดายมากเป็นนาฬิกาที่ดี ไม่ต้องไประวังมาก แต่มันก็เป็นนาฬิกาดีเนี่ย automatic นั้นเนี่ย หาง่ายซะเมื่อไหร่เนี่ยเอาบ้านี่ปกตินี่ มีแต่ควอตซ์นะครับ แต่ตัวนี้เป็น automatic นะ ถึงบอกว่าบางทีมันก็มีอะไรแปลกๆมา อย่างเงี้ย1,000 กว่าบาท หนัก ตัวเรือนหนักมาก ถ้าถามน้ำหนักหรือว่าเหล็กเหลือกนี่ สู้นาฬิกาแพงๆได้เลยนะครับ เนื้อตัวเหล็กเนื้อเหล็กนี่เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะพวกสแตนเลสตัวนี้เป็นเนื้อเดียวกับพวก โรเล็ก ปาเต้อะไรพวกนี้ เนื้อแนวเดียวกันหมดเลยนะเนื้อเหล็กเนี่ย งานสมัยก่อนจะเป็นเหล็กดีมาก เนี่ยมาให้ดูกันเนี่ยเยอะแยะสวยๆ ของดีๆสวยๆ เห็นไหม อย่างเรือนนี้อะไรเนี่ย Citizen อันนี้ซื้อมาน่าจะ1,000มั้ง 1,000 บาท ดูของสวยขนาดนี้ 1,000 บาท เพื่อนๆดูแล้วคงมีแนวทางใช่ไหมเห็นไหม คนงบน้อยไม่ต้องน้อยใจว่าทำไม ไม่มีนาฬิกาให้เล่นนาฬิกามีให้เล่นเยอะแยะครับ เงิน 1,000 สายดูสวยๆสายเห็นไหม ยังเดินเดินอยู่ผมว่ายังมีนะทุกวันนี้นาฬิกาพวกนี้ยังมีอยู่นะราคาก็ประมาณเนี้ย1,000 กว่าบาทไม่ได้แพงมาก เดินดีๆ อาจจะหาซื้อได้ดีกว่านี้ด้วยครับ เอามาให้ดู โอ้ย เห็นไหม นี่อะไรตัวนี้อะไรโอเลียนโอเลียนใช่ไหมใช่ <laughs> เก็บนานจนจำไม่ได้ เดินละเห็นไหม นาฬิกาสภาพเดินทุกเรือน พอดี เก็บไว้จนลืม เก่านานจนลืมลืมจน จำไม่ได้ เนี่ยตัวนี้เริ่มเดิน <laughs> แต่มันไม่เสียเอามาให้มันเคลื่อนไหวหน่อยเดี๋ยวมันก็เดิน เนี่ยเริ่มเดินละ โอเลียนนี่ก็โอเลียนเนี่ยตัวนี้ก็ซื้อมา 1,500 บาท เห็นไหมสวยขนาดไหน เรือนนี้ ไปไกลนะไปเมืองนอกเรือนนี้ใส่ไป ขึ้นเขาลงห้วยเรือนนี้นี่ ไปไกลมาก ยุคสมัยก่อนนาฬิกาสมัยก่อนทำมานี่ไม่ได้กินกันลงเลยนะครับ ทีนี้ อย่างบางแบรนด์บางยี่ห้อนี่มันคือมันดังแล้วมันก็แซงฉีกกระจุยไปราคามันก็ฉีกขึ้นไป สมัยก่อนก็ สูสีตีคู่กัน สมัยเมื่อ 30-40 ปีก่อนก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย เห็นไหม แล้ว เพื่อนๆเรา คงรู้แล้วใช่ไหมว่าเงิน 1,000 พันกว่าบาท ไม่ใช่ว่า เราจะไม่มีทาง ได้ใส่นาฬิกาดีๆ เห็นไหมเรือนนี้ผมชอบมากเลยนะเรือนนี้เป็นของผู้หญิง ผมเจอมันซื้อดัก ผู้หญิงนะดูดิมัน รูปทรงมันแพ้โรเล็กที่ไหน คุณดูโรเล็ก Datejust lady size ครับคุณดู มีกินเรือนนี้ลงที่ไหน lady size กับเรือนนี้ดูเห็นไหม สายดูสิเดิมๆหมดเลย สวยขนาดไหน วัสดุใช้นี่เหมือนเป๊ะเหมือนโรเล็กเป๊ะ เห็นไหม พันกว่าบาทก็เท่ได้ก็หรูได้ เห็นไหม สรุปรวมนะ คิดดูนะ หมดนี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย คิดดู ใช้เงินไม่เท่าไหร่ เงินก็ยังอยู่ เห็นไหม ในของสวยๆหมด คู่นี้อ้าวคู่นี้ดู คู่นี้ก็วัยรุ่นนั้นเนี่ยทรงถังเบียร์ วัยรุ่นขนาดไหน เห็นไหมเป็นคู่คู่เห็นไหม ผมจะจัดเป็นคู่คู่เลยนะอ้าวคู่นี้อ้าว เงินสามารถซื้อได้โดยที่ว่าของที่ไม่แพงเราสามารถเท่ได้ โอ้โหต้องมีเงินเป็นแสนแสนถึงจะเอามาใส่อย่างนี้ก็ใส่ได้ สำหรับคนงบน้อย ที่ว่า ซื้อไปแล้วคิดว่าไม่ขาดทุน เนี่ยทั้งกองเนี่ย ทั้งกองเต็มที่ก็เท่าไหร่ 10,000 กว่าบาท <laughs> เหลือจะคุ้ม ชีวิต เห็นไหม <laughs> ทั้งกอง10,000 กว่าบาท เพื่อนๆเราก็ดูแล้วคง มีข้อคิดแล้วก็ได้ ไอเดียหรือความคิดความรู้ จากการใช้เงิน หรือว่าเป็นนักสะสมนาฬิกา เราสามารถเอาไปประยุกต์ นะ หวังว่าก็คง ดูแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ สำหรับวันนี้ เราก็ ขอให้มีความสุขนะครับ